สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ เราจะพามาทำนมหมักกันนะครับสำหรับอุปกรณ์ในการทำนมหมักก็จะมี นมจืดนะครับจะเป็นนมสดพาสเจอไรส์รสจืด หรือนม UHT หรือนมโรงเรียนได้หมดเลยนะครับใช้ประมาณสัก 7-10 ลิตรนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง และ จุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับแบบหัวเชื้อเข้มข้นนะครับ วิธีทำนะครับเราละลายน้ำตาลทรายแดง กับ นมก่อนนะครับเพื่อให้ น้ำตาลละลาย แต่สำหรับถ้าท่านใด มีถังที่เป็นปากกว้างนะครับก็สามารถที่จะ เทส่วนผสมลงไปแล้วก็คนลงในถังได้เลยนะครับ แต่สำหรับของผมในวันนี้ ผมมีกระติกนะครับมีแกลลอน10 ลิตร มันค่อนข้างที่จะไม่สะดวกที่จะ คนในกระติกนะครับก็เลยต้องมาละลายในถังแบบนี้ก่อนนะครับ สำหรับการทำนมหมักนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่จะได้ก็คือเราจะได้กรดแลคติกนะครับที่มีประสิทธิภาพในการ ย่อยหินปูนนะครับแล้วก็ สลายการยึดเกาะของดินเหนียว ที่เรียกว่าดินดานนะครับให้ร่วนซุยมากขึ้นนะครับ เมื่อน้ำตาลละลายแล้วนะครับเราก็เทใส่ แกลลอนของเรานะครับ แล้วก็เทนมส่วนที่เหลือลงไปให้หมดเลยนะครับ สำหรับการใช้นมหมักนะครับ เราจะใช้ในอัตรา 10 ลิตรผสมกับน้ำ 200 ลิตร ฉีดพ่นในทั่ว บริเวณดินที่เราเตรียมไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักหรือปลูกพืชชนิดอื่นก็แล้วแต่นะครับ นมหมัก 10 ลิตรกับน้ำ 200 ลิตรเนี่ยสามารถใช้ในปริมาณ 1 ไร่นะครับ แล้วก็ปล่อยดินให้โดนน้ำค้างโดนน้ำฝนนะครับตากดินไว้อย่างนั้นประมาณสัก 20-30 วันนะครับก็จะทำให้ดินตรงนั้นหลวมแล้วก็ ที่สำคัญนะครับเราสามารถที่จะทำซ้ำได้อีกหลายๆ ครั้งนะครับเพื่อทำให้ดินร่วนซุยได้ในเวลาที่ไม่นานนะครับ ก็เป็นการเพิ่มธาตุอาหารลงไปในดินด้วยนะครับ จากนั้นเราก็เติมจุลินทรีย์หน่อกล้วยลงไปประมาณสัก200 มิลลิลิตรนะครับหรือว่าประมาณสัก1แก้ว แล้วก็ ปิดฝาเขย่านะครับหรือว่าคนให้เข้ากันหมักทิ้งไว้อย่างนั้น14 วันนะครับเราหมั่นคนทุกวันนะครับหรือถ้าอยู่ในกระติกแบบนี้เราก็ใช้การเขย่าเอาก็ได้นะครับ14 วันเราก็จะได้นมหมักนะครับเอาไปใช้ นะครับและที่สำคัญนะครับสามารถที่จะนำไปต่อยอด กลายเป็นอาหารจานด่วนสำหรับพืชนะครับ ซึ่งผมจะพาทำในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามช่องสวนธนาพาเพลินด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การรับชมนะครับสวัสดีครับ